เหมือน first impression นะเขาดูคลิปแรกชอบเขาก็จะไปรื้อ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปรื้อในช่องของเราเอง ฉะนั้นเราก็ต้องทำการบ้านให้ดีครับ
อืม
เกี่ยวกับ
อืม
พวก content ของเราอะครับ ก็มีเพื่อนเพื่อนที่ทำงานด้วยกันบอกว่า
อืม
เนี่ยมันสองแสนกว่าวิวสามแสนกว่าวิว
โอ้
ก็ไม่ได้คาดหวังเพราะว่าผมถ่ายไม่มีไมค์ด้วยมือถือตัวเดียว
อ่าฮะ
iPhone น่าจะ iPhone เก่าๆซะด้วยซ้ำ
อ่า อ่าเริ่มจาก iPhone เก่าๆใช่ไหม
ต้องครับ
สวัสดีครับผมครูยูดูแล
สวัสดีครับ
YouTube นะครับนะวันนี้ก็ได้มาพบกับคุณ
ครับผมลูกหมีฟอร์ดนะครับ
อ่าคุณลูกหมีนะครับนะเดี๋ยวเรามา พูดคุยกับคุณลูกหมีว่าเริ่มจากศูนย์เลยแล้วกันนะตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะครับว่าคุณลูกหมีเนี่ยนะครับนะเปิดช่องมาตั้งแต่ปีรู้ไหม
ครับ จริงๆผมทำ YouTube น่าจะปี สองพันเก้า
สองพันเก้าอ่าตั้งแต่ปี สองพันเก้า เลยนะแล้วก็มีคลิปแรกเลยนะเดี๋ยวผมเปิดไปดูนะว่าคลิปแรกเนี่ยของคุณลูกหมีเนี่ยนะครับนะเมื่อประมาณแบบโอ้โหสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยทำอะไรครับ
แต่ก่อนเล่นดนตรีครับ
แต่ก่อนเล่นดนตรี
ก่อนเล่นดนตรีครับ
อ่าแต่ก่อนเล่นดนตรีเนี่ยไปไปมามายังไงอ่ะถึงมาเกี่ยวข้องกับรถยนต์ <laughs> อะไรเงี้ย
คือพอเล่นดนตรีแล้วเนี่ยพอมันมันต้องทำงานต้องต้องเลี้ยงชีพแล้วเนี่ยก็
อ่า อืม อืม
ทำงานอยู่หลายอย่างแล้วก็มาเป็นอาชีพขายรถยนต์
ครับ อืม
เดิมทีเมื่อก่อนนะครับขายออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรมันก็ยังไม่ค่อยแพร่หลาย
อืม อืม ครับ
แต่ตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่า รถคันเดียวเนี่ยผมต้องเดินวนหลายๆรอบ
อืม
ลูกค้ามาดูผมก็ต้องวนรถคันเดิมอีกแล้ว
อ่า
มาอีกวันหนึ่งผมก็ต้องพูดเดิมๆคันเดิมๆ
อ่าฮะ
ก็เลยรู้สึกว่าอย่างนั้นเราทำดีทีเดียวให้มันดีไปเลยแล้วให้ลูกค้าที่สนใจทั่วประเทศฟังพร้อมกันไปเลยดีกว่า
ครับ อื ม
ครับ
ก็คือเราก็พยายามที่จะทำคลิปออกมานะให้กับลูกค้าของเราเนี่ยดูเพราะลูกค้าเนี่ยอาจจะมีแบบเยอะมากแต่ว่า
ครับ ครับ
ตัวคอนเทนต์ที่เราทำเนี่ยนะครับนะก็บางทีเราต้องเล่าสิ่งเดิมๆถูกไหมครับให้กับลูกค้าหลายๆคนฟังนะเพื่อเป็นการลดเวลาแล้วก็ลูกค้าได้ดูซ้ำด้วยอ่าเราก็เลยทำคลิปอันนี้ออกมาใช่ไหมครับนะเนื้อหาส่วนใหญ่ในช่องของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ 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 ใช่ครับ เดิมทีเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนมาดูซะด้วยซ้ำ
อ่าไม่ได้คาดหวังเลยทำไปเลยใช่ไหม
แค่รู้สึกว่าบางทีเราส่งแต่ภาพนิ่งไปอะครับบางทีมันมันลูกค้าก็จะถามมุมนู้นมุมนี้
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
เราก็จะถ่ายทั้งการดูแลรักษา
อืม
นะครับรถแบบแต่งแบบไหนบ้างอ่าเปลี่ยนล้อแม็กแบบไหนบ้างสเปคคือบางทีอย่างอย่างรถกระบะหรือรถเก๋งมันก็จะมีคลาสแบ่งเป็นรุ่นย่อยอีกผมก็จะทำรุ่นย่อยไว้ให้ครบคือไม่ต้องส่งรูปไม่ต้องรายละเอียด
อืม อ่าฮะ ครับ อืมอืม อืม
ให้ลูกค้างงทำเป็นคลิปย่อยไว้ให้ครบเลย
อืม อืม
ครับจริงๆอาจจะเป็นเพราะความขี้เกียจของเราด้วย แล้วก็ไม่ได้คาดหวังจำได้ช่วงที่มาทำแรกๆครับตอนผมรีวิวกระบะประมาณสักสองเดือนนะครับก็มีเพื่อนเพื่อนที่ทำงานด้วยกันบอกว่า
อ่า ครับ อืม
เนี่ยมันสองแสนกว่าวิวสามแสนกว่าวิว
โอ้
ก็ไม่ได้คาดหวังเพราะว่าผมถ่ายไม่มีไมค์ด้วยมือถือตัวเดียว
อ่าฮะ
iPhone น่าจะ iPhone เก่าๆซะด้วยซ้ำ
อ่า อ่าเริ่มจาก iPhone เก่าๆใช่ไหม
ต้องครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีคนกำลังคิดเยอะ
ครับ
<laughs> คิดเยอะว่าเอ้ยเราจะมีกล้องอะไรใหญ่ไหมหรือว่าเราจะต้องทำยังไงเห็นไหมคุณลูกหมีก็คือเริ่มจาก
ครับ ครับ
iPhone เก่าๆอันนึงที่มีอยู่
ครับ
แสดงว่าเริ่มจากสิ่งสิ่งใกล้ตัวก่อนถูกไหมครับนะเพื่อเป็นจุดเริ่มแล้วก็เริ่มถ่ายของเรา
ใช่ครับ ครับ
ขึ้นมาใช่ไหมครับนะอืมว่า
ครับ
content ที่เราเริ่มเนี่ยนะครับนะเราก็เริ่มจากเอ่ออะไรก่อนนะเมื่อกี้
จะเป็นเกี่ยวกับการแต่งรถแล้วผมจะไปส่งที่จังหวัดอ่าภาคตะวันออก
อืม การแต่งรถ อืม
ลูกค้าก็ถามถามถามผมก็จอดรถแล้วก็เดินถ่ายรอบคันเลย
อ่าฮะ
แล้วผมก็เอาคลิปที่ส่งให้ลูกค้าอัปโหลดลง YouTube ด้วยเผื่อลูกค้าท่านอื่นถามผมจะได้ส่งลิงก์ไปให้
อ่าอ่า อ่าฮะ อืม
ก็คลิปนั้นมันก็ เริ่มสองแสนวิวสามแสนวิวไม่มีเสียงไม่คือเสียงมันไม่ชัดนะครับแล้วก็กล้องก็ไม่ค่อยชัดแต่ว่า
อืมอืม ไม่มีเสียงไม่ชัด <laughs> อ่า
มันพอจะสื่อสารกับคนฟังได้
ครับ
ครับ
อือฮึแล้วพอเสร็จปุ๊บพอเราทำไปสักระยะหนึ่งถูกไหมครับนะทีเนี้ยก็ได้ได้มามาอยู่ที่
ครับ
คลาสเรียนอ่าเข้ามาเรียนตอนนั้นอ่ะตอนที่เข้ามาเรียนตอนนั้นอ่ะเป็นยังไงบ้างครับย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้ว <laughs> ที่เราเจอกัน
ครับ ครับมันก็ เราก็จะได้ปรับหลังบ้านอ่าจากที่เราทำปกติก็ตั้งชื่ออะไรก็แค่นั้น
อ่า ครับ อืม อืมอืม
นี่มันก็จะรู้วิธีว่าอ่าการ ปรับหลังบ้านการทำ เอส อี โอ นะครับของ
อืม
YouTube นะครับอ่าการทำลิงก์ต่างๆผมว่าศาสตร์
อืม
YouTube ที่เรียนกับอาจารย์มันเยอะมากก็มันก็จะเปิดโลกของเราไปเยอะมากครับมันทำให้อ่ามันค่อนข้างจะยั่งยืนมากกว่า
อ่าฮะ ครับอันนี้ถ้าเราเอ่อกำลังอยากจะสื่อสารไปยังแบบเพื่อนที่กำลังจะเริ่มทำ YouTube
ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรถยนต์หรือว่าธุรกิจอื่นๆเนี่ยหรือว่าทำเอ่อการขายของโดยใช้
ครับ
YouTube อย่างเงี้ยนะครับนะ
ครับ
เราอยากจะ เล่าประสบการณ์นอกจากว่าเราเป็น creator ใช่ไหมเราฝั่งถ่ายทำอะไรเงี้ยนะครับนะลองเล่าประสบการณ์ว่าเฮ้ยพอเรามา
ครับ ครับ
เรียนเรื่องของหลังบ้านปุ๊บเนี่ยนะฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไร
ครับ
เพิ่มขึ้นไหมอะไรเงี้ยครับ
เอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเยอะครับคือช่องอย่างแรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าปกเรื่องคลิปเรื่องวางต่างๆ
อือฮึ
end screen ต่างๆนะครับทำ
อือฮึ
playlist ครับ
อืม
คือมันจะทำให้ช่องเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็การค้นหาจากจากที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์อื่นๆการไปวาง
อือฮึ อือฮึ
เว็บอื่นๆอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้เหมือนว่าคนมองเห็นเรามากขึ้น
อืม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 
นะครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งส่วนตัวผมคิดว่าการทำ YouTube บางทีมันอาจจะต้องใช้เวลา
อืม
แต่ถ้ามันติดแล้วเนี่ยคือมันเหมือนต้นไม้ที่มันเราเด็ดแต่ผลมันอย่างเดียวแล้วอะครับต้องต้อง
ครับ
มันไม่เหมือนที่แบบเมื่อก่อนทำแป๊บแป๊บเดียวเห็นผลเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ
อืม อือฮึ อือฮึอือฮึซึ่ง เราทำตั้งแต่ก่อนโรคระบาดอีกใช่ไหมฮะอ่าแล้วช่วงที่เอ่อเกิดลักษณะที่เป็นแบบปิดห้างต่อคนหยุดงานทำงานไม่ได้อะไรเงี้ย
ต้อง ครับ
ของเราเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
ไปโชว์รูมไม่ได้หรือว่าไปไหนไม่ได้แต่มันจะมีกฎหมายตอนนั้นคือรถหรือว่าขนส่งสินค้าเนี่ยมันยังวิ่งได้
อืมอืมอืม ครับ
นั่นเท่ากับว่าหน้าร้านผมอะก็คือ YouTube มันทำงานของมันตลอดอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ผมก็แค่มีเอกสารที่จะไปส่งรถผมก็ยังทำงานได้
อ่า
ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ไม่พีคเหมือนตอนที่ไม่เกิดโรคระบาดแต่ขณะที่คนอื่นไม่ได้ทำงานเลยผมยังทำทุกวันทุกเดือนทุกอาทิตย์ปกติ
ครับ อืม อ่าก็คือเราก็ไม่ได้แบบว่าส่งผลมากถึงขนาดแบบว่าเอ่อแบบหยุดธุรกิจไปเลยถูกไหมครับเราก็ยังแบบรันได้เหมือนเดิมถูกไหมครับเพราะยิ่งตอนนี้พอเราทำเสร็จปุ๊บมาถึงยุคนี้ปุ๊บเราเนี่ยมีคลิปยาวสมัยก่อนมันจะไม่มีคลิปที่เป็นคลิปสั้นใช่ไหมอ่าพอเรามาถึงตอนที่ทำ
ได้ ครับ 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 ครับ
short หรือว่าตัวคลิปสั้นเนี่ยเป็นยังไงครับ
โอ้โหง่ายมากเลยครับผมรู้ชีวิตมันอยู่ง่ายขึ้นมากเลย
<laughs>
แล้วก็มันการมองเห็นก็ดีขึ้นด้วยนะครับ
เออ อืมอืมอืม
คือผมคิดว่ามันจะมีท้ออยู่สองช่วง
อืมอืม
ช่วงที่เราทำตอนแรกแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยมันจะเหนื่อยแล้วก็ช่วงที่พอเราขึ้นถึงจุดพีคแล้วเราไปละเลยมันเนี่ยครับพอพอมันลดการมองเห็นกลับมาทำใหม่มันก็จะเหนื่อยฉะนั้นผมว่าถ้าถ้าใครทำแล้วมันเริ่มไต่ขึ้นมาก็รักษามาตรฐานไว้เพราะกว่าจะกลับมาใหม่ได้อีกมันจะเหนื่อยมาก
อืมอืม ครับ อืม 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 ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยแบบแนะนำไปว่าเราก็ควรที่จะลงอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
นะครับนะเพราะว่าไอ้คลิปพวกนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นพนักงานการขายให้กับเรา
ครับ
นะซึ่งตอนนี้เรามีคลิปอยู่ประมาณ
ห้าร้อยกว่าคลิป
ห้าร้อยกว่าคลิปครับทุกคนนะซึ่งไอ้ห้าร้อยกว่าคลิปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าคนเนี่ยนะฮะจะเข้ามาดูตอนไหนถูกไหมครับนะแต่แน่นอนครับนะปกติแล้วเนี่ย
ครับ
ลูกค้าของเราเนี่ยเข้ามาดูคลิปเราเนี่ยกี่ครั้งเคยรู้ไหม ได้ได้สอบถามเขาไหมครับว่าเขามาดูครั้งหรือว่ามีคนดูครั้งแรกปุ๊บแล้วเฮ้ยมาหาเราเลยอะไรเงี้ย
อ่าส่วนใหญ่ก็จะดูซ้ำๆหมดนะครับคือเธอดู
อ่าดูซ้ำๆอืม
เหมือน first impression นะเขาดูคลิปแรกชอบเขาก็จะไปรื้อเดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปรื้อในช่องของเราเองฉะนั้นเราก็ต้องทำการบ้านให้ดีครับเกี่ยวกับอ่าพวกคอนเทนต์ของเราอะครับ
อืม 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 อืมก็คือ ทำการบ้านเรื่องคอนเทนต์ถูกไหมครับ
ครับ
อ่าตอนนี้ น่าจะ มาเจอผมอีกรอบ
ครับ
<laughs> อ่าทีนี้กลับมาพูดถึงเรื่องคอนเทนต์อ่าวันนี้เราได้ไอเดียอะไรเกี่ยวข้องกับการทำคอนเทนต์ไปบ้างครับ
ครับก็คอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง keyword นะครับจริงๆมันตั้งแต่คำบรรยายหรือการทำ thumbnail การทำหน้าปก
อืม อืมอืม อืมอืม
ต่างๆนะครับการวางหัวข้อ
อืม
ช่วงเวลาแรกที่ให้ลูกค้าต้องดูจนจบประมาณเท่าไหร่ก่อนอะไรเงี้ยครับมันก็
อืมอืม อืมอืม
ก็มารื้อฟื้นอีกทีหนึ่ง
ครับผมตัวที่ช่วยในการคิดไอเดียคอนเทนต์อ่ามันมีตัว เอ ไอ ตัวหนึ่งใช่ไหมอยากให้เล่าถึงตัวนี้หน่อยว่าสำหรับคนใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับหลายๆคนนะฮะวันนี้ได้มาเสริมตัวนี้เพิ่มเติมใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้างครับเจอ
อ๋อครับ ครับ ครับ
เอ ไอ ตัวนี้เข้าไป
คือ เอ ไอ มันจะมี เอ ไอ ตัวหนึ่งมันจะช่วยเรื่องการตั้งชื่อการทำสคริปต์ให้
อืม ครับ
ถ้าถ้าเป็นคนทำ YouTube มานานอย่างผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเยอะ
อืม อืม
นะครับคือมันง่ายขึ้นเยอะปกติเราจะเขียนบทความหนึ่งเราต้องคิดแล้วคิดอีกบทความนั้นต้องมี keyword ของเราด้วย
อืม
อันนี้คือไม่ไม่น่าเกินหนึ่งนาทีครับประมาณเกือบยี่สิบบรรทัดยี่สิบหัวข้อเนี่ยทำให้เราแป๊บเดียว
อืม อืมอืม อืม
ครับ
คือหมายว่าเราเราคิดเราไม่รู้ว่าเอ้ยเราจะทำ content อะไร
ใช่ครับ
เรายังสามารถที่ใช้ เอ ไอ ตัวนี้
เอ ไอ ครับ
ทำได้ด้วยแล้วก็ปกติเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเมื่อแบบหลายปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ที่ผมสอนก็คือว่าเฮ้ยเราจะต้องเขียนคำบรรยายใช่ไหมเขียนคำอธิบายคลิปเพราะว่าเวลาเราจะทำให้มีโอกาสติด
ครับ
เอส อี โอ เนี่ยเราจะต้องมีตัว title ถูกไหมครับมีวิเคราะห์
ครับ
keyword และเขียนคำบรรยายเนี่ยให้เกินสามร้อย word อะไรเงี้ยซึ่งจะเป็นเรื่องยากมาก
ครับ ยากครับแล้วก็จะเสียเวลา
เออเสียเวลาใช่ไหมสมัยก่อนแต่ตอนนี้พอมี เอ ไอ ตัวนี้เข้ามาช่วยนี่ไหมเนี่ยฮะ
ครับแล้วก็อาจารย์ก็จะมี trick ด้วยนะครับว่าการใช้
อ่า
เอ ไอ ตัวตัวนี้จะมีหัวข้อแต่ละหัวข้อทำยังไงให้
อืม
เอ ไอ มันมันช่วยเราได้เต็มประสิทธิภาพ
อืมอ่ะก็ก็ก็คือเป็นลักษณะของชุดคำสั่ง
ครับก็ ใช่ครับ
อ่ามันก็จะมีชุดคำสั่งให้ว่าเอ้ยเราเพียงแค่เปลี่ยนอะไรฮะสินค้าและบริการแล้วก็เปลี่ยนตัวที่เป็นบุคลิกลูกค้าของเราแล้วก็เราก็ป้อนคำสั่งนี้ลงไป
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันก็จะมี list ให้เราเพื่อเจาะจงไปถึงสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะถามจริงครับมีช่วงที่หยุดทำไปไหม
ครับ ไปปลายโรคระบาดคือตอนนั้นเราเราเริ่มรับงานเป็นสายผู้บริหารละ
อืม อืม
เราก็จะทิ้งไปประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปี <laughs> อ่า
ครับหนึ่งปีเนี่ยมันทำให้คือทำแต่ว่าจะไม่เยอะเหมือนตอนที่เรา
อ่า
ขายเต็มที่มันก็ลำพังอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้มันจะ drop ลงมาเรื่อยๆ
อ่าฮะ ครับ อืม
แล้วพอเราใจเราอยากจะกลับมา peak เหมือนเดิมมันจะยากมากละ
อ่าจะยากมากอืม
เนี่ยก็ พยายามทำนี้ก็ดีขึ้นระดับหนึ่งแต่ว่าวันนี้ก็ต้องกลับมาเรียนมาเติมความรู้ใหม่
อืม อืมก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมเจอกับคุณลูกหมีก็คือเรียนรู้ตลอดเวลา
ครับ
นะครับนะแล้วก็มีอะไรที่สงสัยหรือว่าเอ่ออยากจะรู้เพิ่มอันนี้คุณลูกหมีก็จะแชทแล้วก็ทักมาถามทีมงานผมตลอดเวลาเลย
ครับ
นะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเริ่มจากตัวเองก่อน
ครับ
นะเริ่มจากตัวเองที่ทำถูกไหมครับพอตัวเองทำเสร็จปุ๊บเนี่ยติดปัญหาแล้วก็มาถามเพื่อจะได้ลดเวลาในการที่เราเนี่ยนะฮะจะต้องไปนั่งทำเองอะไรทั้งหมดถูกไหมครับเพราะว่าเรามีอะไรแบบหลายๆอย่างที่เราจะต้องแบบต้องทำด้วยอะไรเงี้ยนะฮะนะทีนี้ในช่องของคุณลูกหมีเนี่ยนะครับนะในแผน
ครับ ครับ
next step ต่อไปอ่าในแผนต่อไปเนี่ยเราจะวางแผนอะไรเกี่ยวกับช่องของเราบ้างไหมครับ
ใจจริงอ่ะอยากต้นปีเนี่ยคิดว่าอยากให้มันถึงสี่หมื่น
อืม อืม
sub แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงละ
อ่า ใกล้เคียงนะครับทีนี้สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแล้วเนี่ยนะ
ใกล้เคียง ครับ ก็แล้วก็อยากจะ
<laughs> อ่า
ทำ content ให้มันต่อเนื่องและพัฒนา content ดีขึ้น
อืม
content ที่มันให้ความรู้ให้คุณภาพแล้วก็
อืม
ให้ข้อมูลคุณผู้ชมนะครับบางทีเราก็จะเป็นเหมือนอีกกระบอกเสียงหนึ่งวิธีเลือกรถใหม่
อืม อ่าวิธีเลือกรถใหม่
ซื้อรถออนไลน์ยังไงให้ปลอดภัยเพราะมันจะมีข่าวเยอะนะครับเงินเพราะรถมันเป็นสินค้าที่มูลค่าค่อนข้างจะสูงนะครับ
อ่า อืม อืม
ซื้อรถยังไงให้ปลอดภัยก็สอบถามเราเข้ามาก็ได้ครับไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้นะครับผมยินดีให้
อืม อ่า <laughs> ซื้อสิครับนะผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถเนี่ยทำกันมาเป็นแบบโอ้โหหลายปีนะฮะ
ครับ ครับ ยินดีให้ความรู้
อ่านะทำกันมาเป็นหลายปีมีทั้งเรื่องของความรู้เอ่อเรื่องของรถอย่างเนี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่กับทุกคน
ครับ ครับ
ประจำวันอยู่แล้ว
ครับ
อะไรเงี้ยฮะซึ่งว่าปกติแล้วเนี่ยคนที่ซื้อรถเนี่ยตอนนี้เป็นรถใหม่รถมือสองทั้งหมด
แต่ในช่องของผมจะมีรถใหม่อย่างเดียวครับ
อ่าก็คือรถรถที่มีเนี่ยเป็นรถใหม่อย่างเดียวนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่จะต้องการซื้อรถใหม่นะครับนะสามารถที่จะไปปรึกษาได้เลยใช่ไหมครับนะสามารถที่จะเข้าไปยังช่องชื่อว่า
ครับ ได้เลยครับยินดีครับ ช่องลูกหมีฟอร์ดเลยครับ
อ่าช่องลูกหมีฟอร์ดนะครับนะเอ๊ะมีแต่ฟอร์ดอย่างเดียวไหม
มีแต่ฟอร์ดอย่างเดียว
อ๋อมีแต่ฟอร์ดอย่างเดียวนะอ่าก็คือในช่องของคุณลูกหมีฟอร์ดเนี่ยนะครับนะเราสามารถที่จะเข้าไปขอคำแนะนำแล้วก็ ขอคำปรึกษาสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับนะ ผมเนี่ยได้ยืนอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถเนี่ยมาหลายปีสำหรับรถใหม่นะครับผมอยากให้คุณลูกหมีนะครับนะฝากให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่อยู่ในช่องครูยูดูแล YouTube เนี่ยนะครับกำลังที่จะอยากซื้อรถใหม่นะครับนะคุณลูกหมีเนี่ยอยากจะฝากอะไรกับ
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนครับ
ก็ พยายามสมมติถ้ามาจากช่อง YouTube เซลล์ที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่นะครับก็ยังดูผลงานที่สำคัญคือลองดูรีวิวจากการรับรถจริงของลูกค้านะครับว่า มันก็จะมีเอารูปเอาคลิปของคนอื่นมาลงก็มีนะครับแต่ทีนี้เราพยายามดูว่ามันเป็นผลงานที่ผ่านจากของเขามาเองหรือเปล่าเพื่อนะครับเวลาเราสอบถามหลังการขายเวลามันเกิดปัญหาเนี่ยเขาจะได้แก้ปัญหาให้เราได้แล้วก็ทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับในปัจจุบันเนี่ยครับเวลาการโอนเงินหรืออะไรมันไม่จำเป็นต้องเป็นเงินสดหรือต้องหอบเงินสดไปโชว์รูมแล้วนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ถ้าเกิดจะโอนเนี่ยต้องโอนเข้าบัญชีที่เป็นชื่อบัญชีโชว์รูมอันนี้เป็นทริคที่ง่ายมากนะครับป้องกันการการถูกหลอกลวงเกี่ยวกับเรื่องธุรกรรมการเงินนะครับนี่ก็จะเป็นคร่าวๆครับผม
อือฮึ ครับผมก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณลูกหมีมากนะครับนะที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับนะในเรื่องของการขายของออนไลน์นะครับนะใน YouTube นะครับนะวันนี้ก็ยังไงฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะเข้าไปติดตามช่องรถของคุณลูกหมีด้วยนะครับคือชื่อช่อง
ครับ ลูกหมีฟอร์ดครับฝากด้วยครับฝากสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับคุณหมีฮะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้ และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร